สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการชงกาแฟเมเมตเอฟเฟนดีค่ะ กาแฟตุรกีง่ายๆที่บ้านเลยนะคะ กาแฟนี้ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟบดที่พิเศษมากๆ คือละเอียดสุดๆทุกคน เราก็จะมาเตรียมหม้อกาแฟเตรียมน้ำเตรียมน้ำตาลกันนะคะ ทีนี้นะคะเราก็มาเริ่มเลยใส่กาแฟลงไปค่ะ แก้วละ1ถึง 1.5 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วก็น้ำตาลจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้มันใส่แบบแก้วละช้อนก็อันนี้2แก้วก็ใส่น้ำลงไป2แก้วนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึงทีนี้ก็ตั้งไฟรอให้มันเดือดได้เลยค่ะ จะไฟ แนะนำให้เป็นไฟกลางนะคะ อย่าให้มันแรงมากเพราะว่าเวลามันเดือดเนี่ยทุกคนมันจะล้น แล้วข้อเสียของเจ้าหม้อทองแดงเนี่ยมันแบบว่าเป็นทองแดงใช่ไหมมันจะนำความร้อนได้ดีมาก ซึ่งมันก็จะทำให้ที่จับเนี่ยร้อนนะคะ ทุกคนต้องระวัง แล้วก็ที่มันไม่ได้วางมันเอาไว้บนเตาแก๊สเฉยๆเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่ากลัวว่าที่จับมันจะจับไม่ได้ เพราะว่าตอนที่มันเดือดเนี่ย เราต้องเทใส่แก้วแล้วก็กลับมาเพื่อที่ ทำให้มันความร้อนดันฟองขึ้นมาอีกนะคะ ก็เลยจับเอาไว้เพื่อให้ ความร้อนมันมาไม่ถึงช่วยหรือไม่ช่วยก็ไม่รู้นะฟองเริ่มมาแล้วทุกคนทีนี้นะคะ ก็ รอจนกว่ามันจะเดือด เดือดช้าจังเลยวันนี้นะคะทีนี้เริ่มร้อนแล้วค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ไปเอาผ้ามาจับดีกว่าทุกคนเพื่อที่จะให้มันได้เดือดเร็วๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปจับมันมากนะคะ พอมันเริ่มเดือดแล้วทุกคนต้องคอยดูนะกลัวมันจะล้นค่ะพอฟองมันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็รีบเทเลยมันทำให้ Turkish Coffee เนี่ยมีฟอง Turkish Coffee ที่มีฟองเนี่ยนะคะ จะเป็น กาแฟตุรกีที่ดีค่ะ ส่วนที่ไม่มีฟองนะคะ แก้วขวานี้ฟองหมดนะคะพลาดไปนิดนึงแทนที่จะใส่อย่างละครึ่งก่อนนะคะ ฟองก็ไม่มาแล้วด้วยนะคะ สู่ขิตไป1แก้วแต่ไม่เป็นไรดื่มได้ค่ะ แต่ถ้ากาแฟตุรกีที่ดีฟองแบบแก้วด้านซ้ายนี่คือแบบว่าดีมากนะคะ เรามาเสิร์ฟตามธรรมเนียมค่ะ คู่กับ Turkish Delight ค่ะ ทานให้อร่อยค่ะ Afiyet olsun.